สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาผมมาพอกสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ สนุกกับผักเวียกพี่น้องเอ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปแหละไปหว่านเข่าพงเนาะพี่น้องกับหว่านก้าอะไรเนาะ พูดแหละลงทงไห่ทงหน้าพูดแหละพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะอีแม่พี่น้อง
สบายดี
ไปตักกระปุกไปหว่านเนาะ นี่สิเป็นอีพ่อพี่น้อง <laughs> อยู่นามื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิเพิ่นออกมานาสองเข่ามื้อนี้ ผู้ไรสนุกก็จะลงทงนาผู้ไรพี่น้องเอาข่าวลงไปหว่านกับอีแม่เนาะไปไปกันเลย ลงทงนาผู้ไรพี่น้องบัดนี้ <laughs> อีแม่เพิ่นก็นำหลัง <laughs> สนุกสิไปก่อนเนาะแดดเลยพี่น้องเอ้ย พายเขาปลูกพี่น้อง กระสอบน้องซ้ายแบกลงไปให้เลยเนาะอยู่สิหว่านสองตาอะไรพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหว่านไว้เนาะฝนกระตกสมือสมือตกลิ้นเนาะแต่มันก็บอกมีน้ำดอกแต่ห้าก็สิหว่านพงไว้อะไรเนาะ เพราะว่าหน้าสนุกเคยหว่านพงไว้แต่ละปีเนาะพี่น้องฝนตกมันก็มีน้ำแล้วก็สิได้ดำเลยเนาะ สิไรพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาก็เสี่ยงแน่เนาะบ่ฮู้ว่าฝนสิดีหรือฝนบ่ดีเฮากับหว่านไปนี่แหละเนาะพี่น้องฮอดยามมันเลยเนาะ แหละสนุกสิให้เบิ่งตะกร้าเนาะพี่น้อง ผู้ หว่านตาหน้าบ่แม่ น้องซ้ายเพิ่น ขาดได้ให้เลยเนาะพี่น้อง คึมได้พี่น้องเอ้ยมันได้ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ตกคะนาเนาะมันก็เลยสั่น ตอนนี้ก็ฮอดไหหน้าเลยพี่น้อง อีแม่เพิ่นหวานเนาะ
เนี่ย
ฝึกไว้อีแม่เพิ่นว่า
เนี่ยพี่น้องเอ้ย มันว่าพ้นห้วยมันออกหน้าลอกน้ำ เขาได้ดำน้ำหมู
หวานเสียงไปแล้วเนาะแม่ <laughs>
เกี่ยงกันแหละ
ขัดพ้นมาตกก็ห้วยเฮิงเติบแล้วเนาะแม่ครึ่งเดือนผู้จักเป็นเดือนผู้แล้วเผื่อออกเนาะ
เอ๊ะเขาได้ได้สักชาวนาเกี่ยงไปนะ หมู่ชาวะวาน
แดดเลยพี่น้องเอ้ย หวานพง สนุกสิลงไปหว่านเขานะอีแม่กับพี่น้องมัน แหละเนาะอันนี้ก็ไทยไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้ำลายเลยสิไทยบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ตาน่ะเนาะหวานสองตา จักจันห้อง จันห้องเลยพี่น้องเอ้ยจัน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  เอาให้ออกหน้ามันในวันอาทิตย์ <laughs> มาทมค่าก่อน หวานพงพี่น้องเอ้ย ไปไปหวานข้าวน้ำสนุกเลยเนาะ หวานกระปุกขาพ้นพี่น้องเอ้ย แดดก็แห้งแห้ง เอามาข้าวว่าพ้นตกเนาะ หวานท่าพ้นพี่น้อง มาเด้อมาหว่านข้าวซอยนะเนาะแดดนี่หว่านแล้วเราก็สิทมอีกได้พี่น้องเอ้ย สิแก่พดไม้ทมอีกเนาะยังไม่ได้แล้วเท่านี้ดอก อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลูกพี่น้อง งามงามเขาเนาะพัดเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ย ฮอดยามมันเลยพี่น้องเอ้ยพ้นมาตกกระหวานได้บัดนี้ เม็ดข้าวกับเบ่งเบ่ง งามใส่เม็ดข้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อยนะพี่น้องให้นี่ จะต้องช่วยให้เบิ่งเม็ดข้าวเนาะ เป็นเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยลูกสาวนาเนาะ ฮอดผลยามผลเห็ดผลผลิตเลยได้พี่น้องยามเนาะ เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มลงมือเลย หวานก้าแห้งถ่าพ้นพี่น้องเอ้ย แหละผู้สนุกกับ สิไปหวานตานักอีแม่เอามาแม่ถ้วย เอาถ้วยกับพี่น้อง พุ่นละสิไปตานะพุ่นละเพราะละแมลงพุ่นละพี่น้องเอ้ยแดดอ่อนจังซีอัน แก่พดมาทมอีกเนาะอันนี้ยังไม่ได้แล้วได้พี่น้องเอ้ยเราต้องทมขี้ดินอีกเนาะ มันจังสิออกพี่น้องคันห้าหวานวันนี้มันก็สิละเงิงมันออกได้ สิได้แก่ผดตัดผดใหม่มาแก่ทมอีกพี่น้อง แหละสิไปนะไอแม่คนให้นะพุ่นละพี่น้อง แดดก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ตานี่ก็ใหญ่สมควรอยู่นะพี่น้อง ให้เบิ่งอีแม่คน ฉันลูกชายเบิ่งอีแม่บ้านเขาเนาะ จักจั่นก็ห้องแล้ว แม่งที่ให้คือมีแม่ยามเนี่ยบ่ อ้าว แม่งที่ให้พี่น้องเอ้ยตอมหน้าตอมตา อีแม่คนหวานไปห้อง สนุกสิตักขับปลูกก่อนพี่น้อง ตักเข่าใส่ขุก่อน หวานเข่ามันแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยมันแดด หวานเข่าพี่น้อง บ่มีมือกล้องพี่น้องเอ้ยมัน จับเองเลยสนุกก็ได้ กล้องก็สั่นอะไรเนาะพี่น้อง สั่นขอโทษขออภัยมันหลายเด้อเนาะ หวานครับโอ๊ก แม่ไม่ยังนานฮะ ฮะ ลองบ่ หวานไว้ฝนตกอะมันออกแล้วเนาะพี่น้อง คันฝนตกลิ้นมันบ่แห้งก็ออกอีดอกพี่น้องเฮาถมดินเนาะ เฮาบ่ได้หว่านอัน เฮายังสิแก่พดใส่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังบ่ได้แล้วเท่านี้เนาะสนุกนี้สิได้แก่พดอีกแล้วแมลงนี่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเฮาสิหว่านแล้วก็แล้วเลย บ่ได้แล้วง่าย แก่พดถมสองไห้แล้วพี่น้อง แดดคักแดดแหน่เลยนี่ หวานข้าวปลูกหาฝนตก นี่ก็วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเอ้ยสนุกผักเรียก ผักเรียกมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่ง ให้ส้มคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละเด้อจ้า บ่ได้ลงคลิปทุกมื้อกะ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สนุกเนาะใกล้ๆสิแล้วเนาะพี่น้อง ยายเฒ่าแดดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เกิบไว้ละบาทนี่ ขนาดสนุกก็ยังแดดเนาะ แดดแห้งๆพี่น้อง แดดแล้ว
เบิดแล้วในกระถาง
ยัง หวานให้เบิดซะยาย เบิดแล้วพี่น้องที่แล้วแล้วแหละ ตะกร้าสองตาเนาะก็สองตานี่กัน มันทอนเบิดก็ได้อยู่ เจ็ดแปดร้อยผู้จักแล้วพี่น้อง แปดร้อยกว่าเก้าร้อยก้าผู้ได้พี่น้องเอ้ยมันก็ไม่ได้น้อยได้นี่เนาะ ยันพ่ออยู่พี่น้องแถวนี้ หาหน้าให้ใหญ่แถวทางใต้เนาะ ก้าย่าวผู้เลยจังสีไทยหุดเนาะพี่น้องกำลังเริ่มหวานก้า คันพ้นตกให้กับเบิ้ง คันพ้นตกมีน้ำเต็มไหนากับก้อนซ้ามือก็ตั้งหน่อแล้วกะ เนาะแม่ อันนี้พ้นมันอัน บไดตกหาหวานไปซื่อๆได้อันนี้ได้ยังสิทมเอาอันผดไม้ผดตอกถมอยู่ แล้วนะพี่น้องบ้านนี่สุดท้ายขู่สุดท้ายเนาะ ห่อนแดดเลย แม่พายาซับยาไปหลงเจ้าบ่ ฮะ อืม หน้าไปดงก็หลายหลายพี่น้องยังไม่ได้ลงจูดมาแรงคนละชิลงจูด แดดอ่อน คันพ้นบ่ตกก็ได้คันพ้นตกก็บ่ได้จูด ให้แท้นี่คันพ้นตกกะไทยบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะมันล่ม เราต้องไทยแต่ตอนฝนบ่ได้ตกนี่แหละเนาะ ไทยตอนน้ำบ่มีคันน้ำมีกะมันไทยบ่ได้หรือไทยลงบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยมันล่ม นาสนุกพรเป็นนาน้ำพี่น้อง คันพ้นตกแห้งสำไรสำหนึ่งซ้ายคาเล่งนี่ก็โทษน้ำนี่พี่น้องเอ้ยเต็มมาแล้วแถวนี่เนาะ เป็นนาทามนาห้องนาทามพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องบ้านนี้สนุกกสิพาเมื่อเที่ยงพู้นแหล้วเนาะอีแม่เพิ่นกะพู แล้วเลยพี่น้องบ้านนี้ เมื่อเที่ยงก่อนพี่น้องเอ้ยมันแดด โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังให้แรงใจให้สนุกหน่อยเด้อเนาะได้สั่งคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังให้แรงใจให้สนุกหลายๆเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็หับเบิ่งหับชม คลิปสนุกแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องไปเลยพี่น้อง สบายดีสวัสดี